สวัสดีครับทุกคน เคยสังเกตไหมครับว่าแมวสีส้มส่วนใหญ่ที่เราเห็นมักจะเป็นตัวผู้วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงสาเหตุทางพันธุกรรมที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้กัน พร้อมทั้งทำความเข้าใจว่าเพราะอะไรสีขนของแมวจึงเกี่ยวข้องกับเพศได้ สีขนของแมวถูกกำหนดโดยยีน ซึ่งในกรณีของแมวสีส้มยีนที่ควบคุมสีนี้อยู่บนโครโมโซม X ครับ แมวตัวผู้มีโครโมโซม X เพียงชุดเดียวคือ XY ดังนั้น ถ้าพวกเขาได้รับยีนที่ทำให้เกิดสีส้มจากแม่พวกเขาก็จะกลายเป็นแมวสีส้มทันที ตรงกันข้ามแมวตัวเมียมีโครโมโซม XX ดังนั้นสำหรับแมวตัวเมียจะต้องได้รับยีนสีส้มจากทั้งพ่อและแม่จึงจะมีสีส้มทั้งตัว ซึ่งโอกาสนี้เกิดขึ้นน้อยกว่าทำให้แมวสีส้มตัวเมียมีจำนวนน้อยกว่าแมวตัวผู้มาก และนี่เองคือเหตุผลที่แมวสีส้มตัวเมียบางตัวมักจะมีลวดลายที่ผสมกับสีอื่น เช่นสีดำหรือสีขาวเราเรียกลักษณะนี้ว่า tortoise shell หรือ calico ซึ่งเกิดจากการทำงานของโครโมโซม X ทั้งสองชุดในลักษณะที่แตกต่างกัน ถ้าเราดูการถ่ายทอดทางพันธุกรรม พ่อที่เป็นสีส้มสามารถส่งต่อยีนสีส้มได้เฉพาะให้ลูกตัวเมียเท่านั้น ส่วนแม่ที่เป็นสีส้มสามารถส่งต่อยีนสีส้มได้ทั้งลูกตัวผู้และตัวเมีย ซึ่งทำให้ความเป็นไปได้ของแมวสีส้มตัวเมียยิ่งน้อยลงไปอีก ดังนั้นหากคุณเห็นแมวสีส้มอยู่ที่ไหน ก็มีโอกาสสูงมากครับที่พวกเขาจะเป็นตัวผู้ แต่ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียแมวสีส้มก็มีเสน่ห์เฉพาะตัวและเป็นที่รักของคนเลี้ยงแมวทั่วโลก การเข้าใจพันธุกรรมของแมวช่วยให้เรามองเห็นธรรมชาติที่น่าทึ่งของพวกเขาได้มากขึ้น ถ้าคุณสนใจเรื่องแมวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตาม WagglyTale เพื่อไม่พลาดความรู้สนุกๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ WagglyTale เพราะสัตว์เลี้ยงของคุณคือครอบครัว